ต่อไปเกมเมื่อกี้เอง AFK ให้ดน ได้ยินได้ยิน ได้ยิน ได้ยินโวย เองเรา
อะไร กูพูดหลายรอบก็กูหลุดเกม
<laughs> อ่ะกดเลย
แล้วเป็นคือไม่ตอบเพราะว่ากูเอฟเคและกูใช้บัตรอันดาวไม่ได้ โอ้ เกมดีสปอร์ตนะแต่ไม่สนลูกหมา แต่ไปสนลูกแมวแทน โอ้ขนาดบุ้ยกูเหลือ9 ปีแล้วแสดงว่ากูโดน report แน่เลย
เว้ยเรากดรัวจนเพลงหายเลยอะ เมเดีย ไอโดนเปลี่ยนเลนไหม สนใจเปลี่ยนเลนมั้ย
ไม่กูไม่เล่นหมด กูเล่นหมด
เราก็เล่นเมดไม่เป็น เล่นเมดไม่ได้ เล่นเมดไม่ได้ ให้ยาตูดก็ได้ ไม่
งั้นมึงสลับกับกูก็ได้มา
เอ้าสวยแล้วแบนอะไรดี แบนอะไรดีอะ แบนอะไรดี
แบน
เคนก็ได้วะ
เป็นใคร
เปลี่ยนกันไหม
มึงมาเล่นโลไหมเพื่อน
โอเคมาเลยเพื่อนเปลี่ยน
หรือว่าจะเล่นเมจใช่ไหม
เออ ไปเล่นเมดเลย
งั้นมึงเลิกตัวมาก่อนเลย
กลัวเมดอะ เอ้า เดี๋ยวกูต้องเล่นออฟว่ะ เอ้าอะไรของมัน
อีกไม่กู
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ เอ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอ้าอะไรวะอะไรวะ
ไม่มีอะไรจะ
มีหน้าดู
โอ้กูลืมไปว่าไอ้นี่คือที่เนื้อนี่หว่า
โอ้โหมันเอาไวเบสไปแล้วอ่ะ
ต้นไม้ของพ่อ
มันจะเลือกอะไรวะ
เฮ้ยกูมีสกิลย่ออย่างนี้ก็จับแม่งเลยจับ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ทำไมอันนี้มันคุ้นๆวะ คือเราเห็น YBNet กับหม้อทอดเว้ย ลางสังหรณ์เราคิดว่าหม้อทอดอาจจะโลม YBNet อาจจะออฟ ว่าไหม ไม่ตอบด้วย โหลได้ยินป่ะเนี่ย
นั่นกูเกี้ยวเลยอยู่ กูได้ยินมึงแต่มึงอะได้ยินกูไหม
ได้ยินได้ยิน เนี่ยเราต้องพูดกรอกไม่เลยใช่ไหม
โอเครอบ เกี้ยวเลยอยู่เพื่อน
โอ้โห มาแบกขยะทั้ง50คน โอ้ผิดแผน YBNet นั้นจะโลม ลมแน่ๆ YBNet อะ สภาพนี้
ต้นไม้ล้ม
เออ
เอาอย่างเงี้ยกูรู้เลยล้ม
เออจะหลับอะ ไม่ใช่จะหลับดิโอ้โหหาว หาวแล้วหิวข้าวด้วย ไม่เจอซาตาแล้ว
ลมจริง
เจอซาตาปีกหักอะ แวนข้ามาหาแล้ว
ไปดูบ๊อบแดงก่อน
ก็ทำไมแวนมันวิ่งเร็วจังวะ แวนมันออกมีด เออจะตายจะตายจะตายสวยแล้ว เฮ้ยแล้ว YBNet หายไปไหนอะ เออโดน YBNet หายไปไหนวะ
ดูจากสภาพแล้วน่าจะโคตร
จ้า โอ้ย YBNet มาละ รอดเฉย มาแล้วพี่น้อง ตูม กล้าเหรอเวลสี่ไม่มาแล้วกล้าเหรอเราอะ
ต้นไม้
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนโถไม่ทัน
ต้นไม้เหอะเพราะว่า มึงพูดแล้วกูโคตรขัดใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยอน <laughs> ยอนน่าสงสารมาก ไอ้ซิลฟีดซิลฟีด เอาซิลฟีดก่อน ดึงมาให้หมดเลย ไอ้คิริกซี่ โอ้โอ้ตายตายตาย ตูมเลยตูมเลย
กูยืนตี
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
จังหวะนี้กูยืนตีแล้วกูเชี่ย
ใครไม่ตายวะ
แอบหมดแล้วเบิร์ด
แวนไม่ตายเดี๋ยวแวนไม่ตายมัน โอ้ตกใจมันไม่ซอยมังกรต่อหรอก เฮ้ยอารีนเฮ้ยอารีนได้คีบมอทอดว่ะแต่ทำไมคีบมอทอดมันเยอะจังเลย
เลือดแมวเอ้ยไม่ใช่ เลือดแวนเหลือเท่าจมูกหมาแล้วตอนเนี้ย
<laughs> มาแล้ว
ตาต้าขึ้นบนพวกระวังด้วย
จ้า มันสี่ยังอ่ะ สี่แล้ว โหเพื่
แต่พวกแต่
อนยืนไม่กลัวเลยมันยืนไม่กลัวคนเลยอ่ะ ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวก่อน ยืนแบบ ยืนหน้าโดนตีนมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหยกไม่ดู skill 2เลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแวนออกมาไกลอยู่ ไม่ทัน
เฮ้ยบาต้าบิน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 เฮ้ยช่วยกูด้ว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 ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยดึงอะไรวะเนี่ยเออได้คิว ปึ้งไปแล้วโชคดีเจอกัน
ฝากเคลียร์เลนกลางด้วยพวก
มานี่จะไปไหน เอ้ยสวยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วครู เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหยอนโดนทิ้ง โอ้โหโดนป้อมยิงทีเดียวก็ตายแล้วนะซิลฟีดอะ ว่าซิลฟีดเล่นเป็นอยู่นั่นน่ะเกมนี้ โอ้โหแล้วดูหยานเราดิ1 2 3เกิน1 2 3อ่ะเรา2 2 2ช่วยเปล่า โอ้หยานต้องไปช่วยหยานดีกว่า
กู1 2 3
เออโห อุ้ยโอ้โห น่าจะซิลฟีด
ระวังซาตา
โอ้โห น่าจะแบบร้องโอดโอยแบบมาช่วยก่อน เอ้ยดึงไม่โดน <laughs> ขอปั่นหน่อย
ไอ้เพื่อนมึงหายไปไหนแล้ววะ เอา
มันปั่นแล้วมันยิงก่อน
เก็บตรง สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
ศึกไหนวะ ไหนอะ
เดี๋ยวแล้วว่าเป็ดกูหายแล้วถ้าเป็ดกูยังอยู่กับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
เฮ้ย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 โอ้โหไม่ทันย้อนไม่ทัน ย้อนเดี๋ยวไปช่วย ไอยอ <laughs> โอ้ย เอา
ช่วยกูด้วย
ป้อมกลางมันจะแตกแล้วเนี่ย มันมีต้นไม้อ่ะขอซาต้าหน่อยดิ
ช่วยกูด้วย ตอนที่ไหนครับลูก
มันเวทนาอยู่เฮ้ย เอ้ยมาช่วยก่อน ไอยานไอยาน จะตายแล้วเพื่อน
จังหวะนี้เอาไงครับ เปิดตีไปแล้วครับเดฟิดโดนลำครับจังหวะนี้ อยากนะครับจังหวะนี้เอาไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้
อุ้ยโอ้โหไม่น่าเข้าเลย
แล้วครับตามที่ต่อไปครับ
โหมันได้ 17คิวแล้วอะ เยอะเกิน
ยิ้ม
ฮะ
เราไม่ได้ชนะกันที่กูเราชนะกันที่เรื่อง
เฮ้ยเราเจาะกลางไหมอะป้อมกลางมันเหลือกระติดเดียวเองอะ
กูเข้าไปตีไม่ได้กูตีเข้าป้อมเสีย50
ทีละ50เหรอให้ยอนก็ได้ปะ ยอนไม่ยอมไปตีอะ ยอน <laughs> คนป่าฆ่าลิง
เออกูมีร่างของให้
มันมาละ
มันแล้วครับ
เข้าป้อมไปสา <laughs>
ไอ้บ้าแม่งเออ
สตาร์บินไม่ได้โดนสตันกู
เออ ได้ไป 50
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง อุ้ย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 เกือบมาช่วยกูหน่อย เอาตายแล้วน่ะไม่ตาย เฮ้ยเอาหม้อทอดไป หม้อทอดจันมาแล้วโอ้โห skill หนึ่งหนี ไป
เออ
โอ้ยบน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 
เออเออ
บน
โอเคกัน
เอาหลุด <laughs> ว้ายนะหลุดตอนไหนวะเนี่ย
โดนลงไปที่
เอาเพิ่งรู้ตัวโอ้กอดอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง แป๊บ ไอ้นั่นหลุดโอ้โหซวยแล้ว
ศั
โอ้ไม่นะซวยแล้ว ซวยแล้วโดน อันนี้ก็ค้าง <laughs>
ตีมัน
โปรแกรมค้างหมดเลย โอ้เราจะทำยังไงดีเนี่ย
เอาเถอะ มึงอย่าลืมมีเวลาอยู่ตั้ง6 วันมึงมีเวลาที่จะอ่านคลิปใหม่ ตั้ง6 วันเหี้ย
มาโปรแกรมไม่เปิดอะ มันรอโดดมันรอโดด สวย แต่โดนสตันสวยแล้วสวยแล้วหนีครับรออะไรล่ะครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยปิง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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้อ เปิดโปรแกรมเลย เดินอย่างเงา อ่ะ ว่าแล้วใส่ชาร์จหลวม แล้วเมาส์มันไปทับนี่ไงเนี่ยเมาส์ไปทับใส่ชาร์จ เดี๋ยว เฮ้ยสวยคีปเราได้ไอยอ ไม่ทำอะไร เดี๋ยวทำไมเปิดโปรแกรมไม่ได้ โอ้ยแก้ยังไงดีเนี่ย
เฮ้ย ดึงบนเข้าจังหวะนี้ ไปบ้านมันไปบ้าน
โหสู้มาก สู้มากเลย สตันก่อน เปิด
หมดตีหมดตีหมดตีตีบ้านมีรออะไรครับ
โปรแกรม โปรแกรมไม่เปิดโปรแกรมไม่เปิด โปรแกรมไม่เปิดไม่นะโอ้ ไม่นะ
มานี่ มานี่องศา มาตี
ไม่
กลางเลยเร็ว
กูเปิดโปรแกรมก่อนโปรแกรมกูเปิดไปละ โอ้ error อีกโอ้ มา
มาตีป้อมก่อน
เฮ้ยมันเจาะเรายังข้างในเลยเราตีมันคืน
ป้อมบนป้อมบนป้อมบนเอาต่อเอาป้อมบนต่อ
โหเลดวิวค้างนะครับดูไม่ได้เดี๋ยวก่อนมันอยู่กันในป้อมแล้วอะ อย่าบู ไอ้คลิกสิ โอ้ยมันจะเปิดมันจะเปิดมันจะเปิดเดี๋ยว ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเหลี่ยมเยอะครับโอ้โห มีล้างอ่ะมีล้างเสริม
เอาหมดตี
หมดนะหมดนะน่ะ เอ้ยดึงลมแป๊บ
เอาหมดตีอย่างนี้อ้าว ไอ้คลิปเลนล่างเข้าคลิปเลนล่างเข้าตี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 
เดี๋ยวโปรแกรมอัดคลิปไม่เปิดโปรแกรมอัดคลิปเลย ไม่โอ้เราจะเชื่อมไงดีเนี่ย ให้เขย่าก่อน โอ้ยโปรแกรมเข้าไม่ได้ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่อีก มาเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วไม่นะเปิดขึ้นมาทำไม จะขึ้นมาทำไม ไม่นะเพื่อนกูตายหมดแล้ว ควรอีก ไม่ตายด้วย จะโดนต้นไม้เขาตาย อู้ จะตายก่อนฉันเนี่ยแหละจะตายก่อนไป
บอกว่าอย่างกูจะเจ็บหมดเลย เอ้ยอย่างกูโดนเจ็บแขน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่างตึงเกิน
ตายเพราะโปรแกรมไม่เปิด ตายเพราะโปรแกรมไม่เปิดเป็นไงล่ะ มันมาเปิดได้ตอนตายซะงั้นโอ้โห
ตึงเกิน ตึงแบบตึงแบบตึงเปี้ย
โปรแกรมหลุดแบบไม่รู้ตัวด้วยโอ้โห โปรแกรมหลุดเอ้ยโปรแกรมหลุดไม่รู้ตัว เอามาเลยเพื่อน ฆ่ามัน ทำไม damage เพื่อนมันน้อยเหลือเกิน เฮ้ยเอาเลยเอาเลย โอ้โหแหลกแหลกมาก โอ้แหลกมาก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนเฮ้ย โอ้เหลือคนเดียวแล้วไปบนก่อน
กันบ้านเลยมึงกันบ้านเลยก่อนอีกสองคน ได้ไหม แม่งดัน
ไม่ อู้ อู้ตังขึ้นรัวๆ
ได้ดังขึ้นเรื่อยๆแต่กูได้สองแหละแล้วเนี่ย
ไอ้โดนทำตังเราดำเองแล้วนั่นน่ะ โอ้
ไปที่
โอ้หยานแบกจัดหยานแบกมาก อู้เหลือคนเดียวตึงๆเป็นไงล่ะพี่น้อง
อ้าว
เดี๋ยวนะมันออกอันนี้เดี๋ยวก่อน
อ้าว อ้าวแล้วกูล่ะ
อะไร อะไร
เปียอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมันมาแล้วเนี่ยไอ้พวก
โอ้ไม่ เฮ้ยไม่เป็นไรหยานเยืดหยานเกิดหยานเกิด โอ้มันเบาอยู่มันเบาอยู่
เกิดกันก็มาเกิดกันก็มา
การมันซา โอ้เรียบร้อยโดดโด
แล้วจังหวะนี้
นต้นไม้
ก็มากับต้นตัวแตก จังหวะนี้อยากลำแล้วครับอยากลำแล้วครับอยากลำครับ
เอ้ยนะตันเลย เอ้ยล่าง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  ล่างไม่ทันแล้วแหละ โอ้โหมันเจาะกลางเราได้แล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โหใครวะน่ะเอ้า ไม่เราเผลอไปกดล้าง เอ้าเหลือคนเดียวหายไปไหนแล้วน่ะซาต้า ซาต้าอยู่ข้างในเลย โอ้ยต้นไม้เกิดก่อน น้องซาต้า มา
ตาตาตาบ้าน
เรียบร้อยตีเลยตีเลยตีเลยเร็ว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  เหลี่ยม เหลี่ยม
บอกแล้วได้
เหลี่ยมสุดตึง
เรียกว่าเหลี่ยม
เหลี่ยมตึงเกิน เหลี่ยมเกิน เหลี่ยมมากเลย โอ้ยอุณหภูมิ34วันนี้ ก็ยังเย็นอยู่นะสำหรับเรา
แล้วมันก็ ขึ้น5 ดาวอีกรอบแล้วกูก็ขึ้น4 ดาวรอบ
อุ้ยได
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดาว
ไอโดนได4แล้วว่ะ ดีมากได4คอมค้างโดน
เยี่ยมเลย
ขยับเมาส์ไม่ได้ ขยับเมาส์ไม่ได้ขยับโอเคขยับได้แล้ว เย้ไดมอนด์4แล้วอันดับที่4ด้วย กดไลค์ให้ทุกคนเลย
มึงไดมอนด์ตีแล้วเหรอเพื่อน
ใช่
เพื่อน
อะไร
ตาด้วย
ไปเล่นอีกตา